พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานน้ำหลวงสงศพสมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโตอดีตเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหาร เวลา 18:58 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องบำเพ็ญกุศลชั้น 2 อาคาร 100 ปีวัดบวรนิเวศวิหารในการพระราชทานน้ำหลวงสงศพสมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโต โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจากนั้นทรงสดับพระพิธีธรรมสวดพระพิธรรมศพสมเด็จพระวรรณรัตน์ซึ่งมีนามเดิมว่าจุลพรามพิทักษ์เกิดเมื่อวันที่ 17 กันยายน 2479 ณ บ้านเกาะเกต ตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราดเป็นบุตรของนายจันกับนางเหลยพรามพิทักษ์สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนวัดคีรีวิหารเมื่ออายุครบ 12 ปีได้บรรพชาณวัดคีรีวิหาร จากนั้นพระอุปัชฌาย์ได้ส่งมาศึกษาต่อณวัดบวรนิเวศวิหารและได้อุปสมบทโดยมีสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์เป็นพระอุปัชฌาย์ได้รับฉายาว่าพรหมคุตโตและอุปสมบทได้ศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้เปรียญธรรม9ประโยคจากสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร สมเด็จพระวรรณรัตน์ได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาจนไปที่เลื่อมใสแก่พุทธศาสนิกชนทั้งในและต่างประเทศและปฏิบัติศาสนกิจเป็นคุณูปการแก่พระพุทธศาสนาอย่างมากนอกจากนี้เป็นผู้ถวายการสอนพระธรรมวินัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงผนวชและเสด็จประทับณวัดบวรนิเวศวิหารเมื่อปี 2521 เป็นผู้นั่งพระเสลี่ยงกลีบบัวและราชรถน้อยอ่านพระพิธรรมณพระบรมศพในการพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทไปยังพระเมรุมาตรณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2560 โดยได้รับพระราชทานสถาปนาสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระราชคณะชั้นสุพรรณบัตรที่สมเด็จพระวรรณรัตน์เมื่อปี 2552 และเป็นเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารในปี 2558 รวมทั้งเป็นกรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตซึ่งได้รับมอบหมายจากเถรสมาคมเป็นผู้ตรวจสอบการคำนวณปฏิทินหลวงหรือปฏิทินจันทรคติไทยและให้ความเห็นก่อนจะประกาศใช้ในแต่ละปีสมเด็จพระวรรณรัตน์จูนพรหมคุตโตมรณภาพด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2565 สิริอายุได้ 85 ปีพรรษา 65 ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการสวดพระอภิธรรมศพระหว่างวันที่ 18 ถึง 23 มีนาคม 2565
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งไอร์แลนด์ในโอกาสวันที่ระลึกนักบุญแพทริกของไอร์แลนด์ซึ่งตรงกับวันที่ 17 มีนาคม 2565 พระท่านนายไมเคิล ดี ฮิกกินส์ประธานาธิบดีแห่งไอร์แลนด์กรุงดับลินในโอกาสวันที่ระลึกนักบุญแพทริกของไอร์แลนด์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวไอร์แลนด์มีความร่มเย็นเป็นสุขและเจริญรุ่งเรืองสืบไปข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าประเทศไทยและไอร์แลนด์ต่างมีความมุ่งมั่นในเป้าหมายร่วมกันที่จะเสริมสร้างและพัฒนาความร่วมมืออันหลากหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการค้าการลงทุนและเทคโนโลยีเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันของประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา 14:28 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชัยโสภณพนิชประธานกรรมการบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบกองทุนบริษัทกรุงเทพประกันภัยจำกัดมหาชนในมูลนิธิอนันทมหิดลประจำปี 2565 และสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนากับสมทบทุนมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในโครงการบัณฑิตคืนถิ่นปีการศึกษา 2565 นายพานิช นิลอุบลและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินตามความประสงค์ของคุณหญิงหม่อมหลวงอนงชุมสายนิลอุบลผู้เป็นมารดาในโอกาสที่มีอายุ 105 ปีวันที่ 15 มีนาคม 2565 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทยสมทบทุนมูลนิธิเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และสมทบทุนสร้างอาคารโรคหัวใจโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าจังหวัดนนทบุรี รองศาสตราจารย์พันเอกหญิงนันทพรวีรวัฒน์ที่ปรึกษาโครงการสุดพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณาจารย์หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาอนามัยโรงเรียนคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดลนำนายนำเกและนายแกมโปเชงริงครูจากราชอาณาจักรภูฏานผู้ได้รับพระราชทานทุนหลักสูตรดังกล่าวเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์ไกรศิษฐ์ตันติศิรินทร์ที่ปรึกษางานโครงการตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะผู้จัดการฝึกอบรมเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ฝ่ายไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสที่จัดให้มีการฝึกอบรมดังกล่าวระหว่างวันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 17 มีนาคม 2565 โอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ด้วย เวลา 17:32 น.เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุวัดธาตุทองในการพระราชทานเพลิงศพพลโททันตแพทย์ทวีศักดิ์ทวีศรีซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2565 สิริอายุได้ 84 ปีพลโททันตแพทย์ทวีศักดิ์ทวีศรีเกิดเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2480 เป็นบุตรของนายธงกับนางอินคำทวีศรีสำเร็จชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนอัสสัมชัญบางรักและสำเร็จการศึกษาทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพลโททันตแพทย์ทวีศักดิ์เป็นนายแพทย์ผู้มีความรู้ความสามารถช่วยเหลือผู้ยากไร้ห่วงใยครอบครัวเป็นที่เคารพรักของผู้ใกล้ชิดมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เคยเป็นทันตแพทย์ปฏิบัติงานตามเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและรับราชการเป็นทันตแพทย์ทหารตำแหน่งผู้อำนวยการแผนกทันตกรรมโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าทั้งยังเป็นอาจารย์ประจำคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตำแหน่งสุดท้ายเป็นประธานกรรมการบริหารคลินิกศูนย์แพทย์พัฒนาด้วยคุณงามความดีที่ทำให้ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ปัทมาภรณ์มงกุฎไทยทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษและเหรียญรัตนาภรณ์ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับนางทัศนีทวีศรีมีบุตรธิดา3 คน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพนางสิริยาอินทามระ ที่เมรุหลวงหน้าพลับพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพนางสิริยาอินทามระอดีตอธิบดีอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตสำนักงานอัยการสูงสุดซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 สิริอายุได้ 63 ปี นางสิริยาอินทามระเกิดเมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2501 เป็นธิดาของนายสนิทกับนางประคองรังคสิริสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนราชินี ระดับปริญญาตรีจากคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เนติบัณฑิตไทย และไปศึกษาต่อระดับปริญญาโท สาขารัฐศาสตร์ที่ Long Island University สหรัฐอเมริกา จากนั้นได้ปฏิบัติงานในตำแหน่งต่างๆ อาทิอัยการผู้ช่วย อัยการผู้เชี่ยวชาญ สำนักงานที่ปรึกษากฎหมาย อัยการจังหวัดคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสิงห์บุรี อัยการจังหวัดคดีศาลแขวงพระนครศรีอยุธยา รองอธิบดีอัยการ สำนักงานคดีปราบปรามการทุจริต และอธิบดีอัยการ สำนักงานคดีปราบปรามการทุจริต สำนักงานอัยการสูงสุด โดยได้ปฏิบัติงานด้วยความยุติธรรม ซื่อสัตย์สุจริต เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา จนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก และมหาวชิรมงกุฎ ด้านชีวิตครอบครัว สมรสกับพลเอกชนะทัพอินทามระ ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน มีบุตร2 คน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพวงมาลาวางหน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานที่เสียชีวิตและพระราชทานดอกไม้แก่อาสาสมัครทหารพรานที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุความไม่สงบที่จังหวัดปัตตานี ที่วัดสุวรรณากรอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนิพันธ์บุญหลวงผู้ราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานจิโรจน์จิตวิสุทธิ์ซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสและเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลปัตตานีซึ่งเสียชีวิตในเวลาต่อมาจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารพรานที่ 4204 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 42 เหตุเกิดบริเวณคลองชลประทานบ้านเงาะโมงหมู่ 5 ตำบลกะวะอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2565 โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย จากนั้นเดินทางไปยังโรงพยาบาลปัตตานีอำเภอเมืองเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานสุทธิรักษ์ชาญวิริยะตั้งสกุลกับอาสาสมัครทหารพรานวัฒนพรหนูยิ้มซ้ายที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวการได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้อย่างความปลื้มปิติแก่อาสาสมัครทหารพรานทั้งสองนายและครอบครัวยังหาที่สุดไม่ได้ นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานจตุรงค์สงขาวที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีติดตามการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่โรงเรียนอนุบาลบางสะพานอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพร้อมด้วยรองเลขาธิการกปร.และคณะลงพื้นที่ติดตามขับเคลื่อนการดำเนินโครงการบรรเทาอุทกภัยอำเภอบางสะพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ผ่านมาองคมนตรีและคณะได้ลงพื้นที่ติดตามและขับเคลื่อนโครงการตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานโครงการให้เกิดประโยชน์แก่ราษฎรและได้ให้ข้อเสนอแนะปัญหาอุปสรรคต่างๆปัจจุบันกรมชลประทานได้ดำเนินการปรับปรุงและก่อสร้างแหล่งเก็บกักน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริ 6 แห่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว 4 แห่งคือการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำป่ง 30 อ่างเก็บน้ำคลองลอยฝายทดน้ำห้วยลึกและอ่างเก็บน้ำวังน้ำเขียวนอกจากนี้ได้ขยายคลองระบายน้ำเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำอีก 4 สายก่อสร้างอาคารบังคับน้ำ 9 แห่งและปรับปรุงคลองผันน้ำ 3 สายความก้าวหน้าการดำเนินงานทั้งโครงการคิดเป็นร้อยละ 25.67 ช่วงบ่ายไปติดตามการดำเนินโครงการแก้มลิงห้วยยางแพรกขวาพร้อมอาคารประกอบและระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริหมู่ที่ 4 บ้านห้วยมะปรางอำเภอทับสแกซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2562 ตามที่ราษฎรได้ขอพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตรโดยสำนักงานกปร.ได้ประสานการดำเนินงานและพิจารณางบประมาณให้กรมชลประทานก่อสร้างแก้มลิงห้วยยางแพรกขวาพร้อมอาคารประกอบและระบบส่งน้ำโดยความร่วมมือของราษฎรที่อุทิศที่ดินบางส่วนทำให้การดำเนินโครงการแล้วเสร็จส่งผลให้ราษฎร 4 หมู่บ้าน 499 ครัวเรือนมีแหล่งเก็บกักน้ำเพียงพอและเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำก่อให้เกิดอาชีพประมง
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรี พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจังหวัดราชบุรีโดยมีการนำเสนอผลงานการผลิตและพัฒนาครูซึ่งทางมหาวิทยาลัยมีเป้าหมายผลิตบัณฑิตให้เป็นคนไทยที่มีคุณลักษณะพึงประสงค์ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์เป็นมหาวิทยาลัยของท้องถิ่นที่มีคุณภาพผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติสู่ความเป็นเลิศบนฐานของนวัตกรรมและภูมิปัญญาไทยส่วนภาพรวมของการยกระดับคุณภาพการศึกษาคณะวิทยาการจัดการคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์และวิทยาลัยมวยไทยศึกษาและการแพทย์แผนไทยอยู่ระหว่างจัดทำมีระบบธนาคารหน่วยกิตจัดหลักสูตรตอบสนองทุกกลุ่มและจัดหลักสูตรฐานสมรรถนะเพื่อเพิ่มแนวทางพัฒนา soft skill สำหรับรองรับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 นอกจากนี้ยังได้รับฟังแผนการดำเนินงานโครงการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม ปีงบประมาณ 2565 ซึ่งเป็นกิจกรรมพิเศษที่ใช้โจทย์ปัญหาเชิงพื้นที่ในมหาวิทยาลัยและชุมชน เพื่อให้นักศึกษาต่างคณะ ต่างสาขาวิชาร่วมคิดแก้ปัญหา มีคณาจารย์เป็นที่ปรึกษาและอำนวยการในการจัดกิจกรรม รวมทั้งพบผู้นำนักศึกษาของมหาวิทยาลัย พร้อมร่วมอภิปรายแลกเปลี่ยนในประเด็นต่างๆ ก่อนไปเยี่ยมชมหน่วยผลิตครู บ้านไร่รักถิ่น ของมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาการเกษตรแบบยั่งยืนตามแนวพระราชดำริของมูลนิธิโครงการหลวง ที่ศูนย์ผลิตผลโครงการหลวงเขตจตุจักร นายจรัญธาดากรรณสูตรองคมนตรี ประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวง และพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิ เป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาการเกษตรแบบยั่งยืนตามแนวพระราชดำริซึ่งจะจัดสร้างขึ้นเป็นอาคารขนาดสูง 2 ชั้น เพื่อจัดแสดงนิทรรศการเรื่องราวประวัติศาสตร์ และความเป็นมาของโครงการหลวง รวมทั้งใช้สำหรับถ่ายทอดองค์ความรู้และนวัตกรรมการเกษตรบนพื้นที่สูง โดยจัดหลักสูตรฝึกอบรมตั้งแต่การเพาะปลูก การจัดการหลังเก็บเกี่ยว และการแปรรูปที่ได้มาตรฐาน แก่นักเรียนนักศึกษาและประชาชน นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่จำหน่ายผลิตผลและผลิตภัณฑ์โครงการหลวง ในรูปแบบค้าปลีกและค้าส่ง มีร้านกาแฟโครงการหลวง ร้านดอกไม้สดที่มีระบบควบคุมอุณหภูมิ เพื่อให้คงสภาพสดใหม่ และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดอยคำและโครงการตามพระราชดำริอื่นๆ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปมอบแก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาส ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนายสนั่นพงษ์อักษรผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญถุงยังชีพพระราชทานจากสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีจำนวน 1,000 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 เกิดฝนตกหนักติดต่อกันในอำเภอยี่งอ มีพื้นที่ประสบภัย 6 ตำบล 40 หมู่บ้าน ประชาชนได้รับผลกระทบ 1,385 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตร สิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหายไปจำนวนมาก ซึ่งทางจังหวัดได้ประกาศเขตพื้นที่การให้ความช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ในพื้นที่อำเภอยี่งอ ครอบคลุมทุกตำบล หมู่บ้าน มีหน่วยงานต่างๆเข้าไปให้ความช่วยเหลือ เบื้องต้นสถานการณ์กลับสู่สภาวะปกติ